สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ 264 1 เมษายนนะครับ ขึ้นวันแรกวันทำการแรกของไตรมาส 2 นะครับ ดัชนีหุ้นไทยนะครับ ปิดลดลงนะครับ ปิดลดลงค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะครับ ลดลงไป 20.35 จุด ปิดที่ 1,105.51 จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายประมาณ 67,000 ล้านบาทนะครับ หลังจากเราส่งท้าย ตลาดหุ้นใน วันสุดท้ายของไตรมาส 1 ไปบวก 38 จุดนะครับ วันนี้ก็ ลบย้อนลงมาอีก 20 จุดนะครับ เมื่อพูดถึงตลาดในสภาวะปัจจุบันนะครับ ถ้าเป็นภาษาในทางด้านการลงทุนก็บอกว่าเป็น Bear Market นะครับ หรือว่าที่เรียกว่าตลาดหมีนะครับ ความหมายของตลาดหมีคือ อะไรนะครับ เป็นสภาวะตลาดที่ เมื่อ ดัชนีหรือว่าราคาของสินทรัพย์เนี่ยมีการปรับตัวลดลง มากกว่า 20% เมื่อนับจากจุดสูงสุดนะครับ ต้องบอกว่า Set Index เรานะครับ ถ้านับจากจุดสูงสุดของปี 2020 ซึ่งอยู่แถวๆ 1,600 เมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาเนี่ย มาจนถึงวันนี้ที่อยู่ที่ 1,105 จุดเนี่ยก็เท่ากับเป็นการปรับลดลงประมาณ 31% พอดีนะครับ ก็แน่นอน ก็ช่วงนี้ Set Index หรือแม้กระทั่งตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ก็อยู่ในสภาวะตลาดหมีหรือว่า Bear Market ซึ่งเป็นสภาวะของตลาดขาลงนั่นเองนะครับ ในสภาวะแบบนี้เนี่ยนักลงทุนก็ รู้สึกว่ามันมีความยากลำบากในการที่จะลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะมีโอกาสมาพูดถึง 8 แนวทางนะครับ 8 กลยุทธ์การลงทุนที่ น่าจะ ช่วยให้นักลงทุนสามารถ นำมาปรับใช้ในสภาวะการลงทุนในภาวะตลาดหมีหรือ Bear Market ได้นะครับ ข้อมูลออกมาจาก investopedia.com นะครับ กลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยพูดไปแล้วก็ น่าจะเป็นสิ่งที่นักลงทุนคุ้นเคย กันอยู่แล้วนะครับ หลายๆหลายๆเรื่องหลายๆแนวคิดหลายๆกลยุทธ์เนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้นเคยอยู่แล้ว อาจจะเคยได้ยิน มาแล้วจากหลายๆแหล่งหรืออาจจะเคยได้ยินที่ผมพูดมาแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ขออนุญาตพอมาพูดรวมกันอีกทีก็น่าจะเห็นเป็นแนวทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ในช่วงตลาด หมีเนี่ยตลาด bear market เนี่ย นอกเหนือจาก ราคา สภาวะที่ตลาดหุ้นตกแล้วเนี่ย สินทรัพย์ราคาตกแล้วเนี่ยนักลงทุนก็มีทางเลือกไม่มากนะครับ วันนี้เนี่ยกลยุทธ์ต่างๆที่จะเอามาใช้เนี่ยก็ จะสามารถช่วยได้ในการที่จะเอามาปรับสำหรับสภาวะตลาดแบบนี้นะครับ ในการวางตัวหรือว่า บุคลิกในการซื้อขายบุคลิกในการเทรดในช่วงของการที่เป็นตลาดขาลงเนี่ยแน่นอนนักลงทุนก็ต้องมีความเป็น defensive มากขึ้นนะครับต้องมีความที่จะ ใจเย็นลงแล้วก็มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าอยากจะ aggressive หมายถึงว่าอยากจะเข้าไปมีส่วนกับตลาดก็ต้องเล่นในทิศทางที่เป็นขาลงนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็จะมีทางเลือกในการเลือกบุคลิกในการลงทุนได้หลายรูปแบบนะครับ มาเริ่มกันเลยสำหรับ8กลยุทธ์ในวันนี้นะครับอย่างแรกนะครับ8กลยุทธ์8แนวคิดในวันนี้ครับอย่างแรกครับแนวคิดแรกก็คือให้เรามียอมรับในเรื่องของอารมณ์ของเราให้ดีนั่นคือให้เรามี การรับรู้ ความกลัวของเรานะครับ มี คำพูดใน Wall Street นะครับพูดบอกว่า the Dow climbs a wall of worry นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็บอกว่าดัชนีถ้าเกิดในตัวอย่างนี้บอกว่าเป็นดาวก็คือดาวโจนส์ดัชนีดาวโจนส์เองดัชนีเนี่ยขยับขึ้น ไต่ไปบนกำแพงของความกังวลนะครับหรือพูดอีกภาษาหนึ่งพูดอีกความหมายหนึ่งก็หมายความว่าตลอดเวลาที่ เวลามันผ่านไปเนี่ย ถ้าเราพูดถึงดัชนีดาวโจนส์เนี่ยเราก็เห็นดาวโจนส์มีการขยับขึ้นมาตลอด ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาตลอด ไม่ว่าจะเจอสภาวะเศรษฐกิจที่ยากลำบากมีการก่อการร้าย มีสถานการณ์ที่ มีความกังวลมากมายก็เป็นสถานการณ์ที่ได้รับผลกระทบรุนแรง มีผลกระทบต่ออารมณ์มีผลกระทบต่อการตัดสินใจของนักลงทุน แต่ก็ปรากฏว่าเมื่อเวลาผ่านไป ไอเหตุการณ์ที่เป็นที่กล่าวก็ว่าเป็นเหตุการณ์ระดับโลกต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็เป็นเปรียบเสมือนเพียงจุดเล็กๆที่เกิดขึ้น ใน ถนนที่มัน ยาวต่อเนื่องไปในแต่ละปี นะครับเพราะฉะนั้น ให้เราตรวจสอบอารมณ์ของเราให้ดี แม้ว่าจะเกิดความกลัวเกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทั่วโลกในเวลานี้รวมถึงตลาดหุ้นในบ้านเราด้วยก็ให้เราใจเย็นๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับแนวคิดแรกก็คือให้เรา ยอมรับอารมณ์ของเราให้ดีนะครับอย่างที่2นะครับ กลยุทธ์ที่2หรือว่าแนวคิดที่2ก็คือให้เรา ใช้ Dollar Cost Average นะครับสะสมหุ้นสะสมการลงทุนด้วย Dollar Cost Average นะครับในกลยุทธ์ที่2ที่จะใช้ในช่วงตลาด Bear Market ได้ก็คือ DCA นั่นเองนะครับในการที่เราจะเห็น เราอยู่ในตลาดหมีเราอยู่ในตลาดขาลงเนี่ยบางครั้งเนี่ย สถานการณ์มันก็ไม่เป็นใจในการลงทุนบางทีเราเห็นตลาดหุ้นลงทีอย่างยกตัวอย่างวันนี้ลงมาทีเดียว20จุดหรือก่อนหน้านี้แน่นอนเจอกันลดลงที40จุด50 80จุด100จุดนะครับ สภาวะเศรษฐกิจภายนอกก็เกิดการชะลอตัวสถานการณ์ในการลงทุนก็ไม่ดีนะครับก็ต้องให้เราเข้าใจว่า สถานการณ์ที่ตลาดหุ้น ติดลบเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเสมือนกับ ไซเคิลทางธุรกิจเป็นเสมือนกับวัฏจักรทางธุรกิจนะครับถ้านักลงทุนเป็นนักลงทุนระยะยาวความหมายคือมีการลงทุนระดับ10ปีขึ้นไป นะครับสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้นั่นก็คือการใช้กลยุทธ์ Dollar Cost Average หรือว่า DCA หมายถึงการซื้อหุ้น หรือว่าสินทรัพย์ใดๆเนี่ย ไปอย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องของราคานะครับถ้า ราคามันลงก็ถือว่าได้ซื้อถูกถ้าราคามันขึ้นก็ ซื้อน้อยหน่อยแต่ว่าซื้อเป็นจำนวนเท่ากันทุกเดือนยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าอยากจะซื้อเท่ากันเดือนละ 10,000 บาท เดือนนี้หุ้นมันลงก็ซื้อ 10,000 บาทก็ถือว่าได้ของถูกถ้าเดือนหน้าราคามันขึ้นก็ซื้อ 10,000 บาทก็ถือว่าได้น้อยหน่อย แต่ว่าภาพรวมแล้วในระยะยาวแล้ว ต้นทุนก็สามารถที่จะเฉลี่ยให้ต่ำลงได้ ฉะนั้นเวลานี้ที่ตลาดมีการปรับตัวลงมากว่า 30% เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีที่นักลงทุนจะใช้ Dollar Cost Average หลายคนรู้จักคำว่า Dollar Cost Average มานานนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ท่านจะได้ใช้แล้ว Dollar Cost Average ตอนตลาดต่ำๆเนี่ยย่อมดีกว่าตอนที่ ทุกท่านไป Dollar Cost Average ตอนตลาดสูงๆอยู่แล้วนะครับ ผ่านไป2แนวคิด2กลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์ที่3นะครับแกล้งตายนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า play dead นะครับ ในช่วงที่เป็นตลาดหมีนะครับ บางครั้งโอกาสไม่สามารถเราไม่สามารถจะฉกฉวยโอกาสได้บ่อยเพราะว่ามันมีความผันผวนก็ดีมันมีความยากลำบากก็ดี นะครับก็ มีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือให้เราแกล้งตายไปเลยนะครับเสมือนตอนที่เราไปเจอหมีในป่านะครับเราจะทำยังไงดีที่เมื่อเราเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ให้เราแกล้งตายนะครับในเมื่อ การลงทุนในช่วงเวลานี้รู้สึกว่าลงทุนแล้วยากลงทุนแล้วอันตรายนะครับก็ เป็นทางเรื่องหนึ่งที่สามารถทำได้นั่นก็คือให้เราอยู่นิ่งๆนะครับให้เงินส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของเงินสดไปอยู่ในรูปแบบของ ตลาดเงินนะครับการลงทุนในสินทรัพย์ตลาดเงินนะครับเช่นกองทุนตลาดเงินหรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่าเป็น สินทรัพย์ที่ มีอายุสั้นนะครับเป็นสินทรัพย์ที่มีความสภาพคล่องสูงนะครับก็ให้ไปลองดูตลาดเงินไปพักเงินไว้ตรงนั้นก่อนเพราะว่าตรงนี้ตัดสินใจไปก็ตัดสินใจไม่ถูกตัดสินใจแล้วก็ผิดอย่างนี้นะฮะก็พักเงินไปเลยก็แกล้งตายไปเลยก็เป็นอีกเทคนิคเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งเช่นเดียวกัน เทคนิคที่4นะครับให้ diversify นะครับหรือว่ากระจายการลงทุนนะครับก็ เมื่อ สภาวะตลาดอยู่ในสภาวะ ตลาดหมีนะครับ ก็ ถ้าลงทุนอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันเสี่ยงจนเกินไปนะครับก็ใช้เทคนิคเรื่องของการ diversify ซึ่งจริงๆแล้วพูดถึงแล้วเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าการ diversify เนี่ยเป็นกลยุทธ์เป็นแนวทางที่สำคัญในการที่จะลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ ในเมื่อมันมีความเสี่ยงนะครับก็ให้เราปรับพอร์ตการลงทุนของเราให้ กระจายออกไปหลากหลายเหมาะสมทั้งในแง่ของการยอมรับความเสี่ยงของเราในแง่ของระยะการลงทุนของเรารวมถึงเป้าหมายของเราด้วยเช่นเดียวกันก็ให้เราจัดการลงทุนของเราไปในรูปแบบของการกระจายความเสี่ยงเพื่ออีกข้อหนึ่งก็คือว่าเพื่อให้ เงินต้นหรือว่า ต้นทุนหรือว่าเงินลงทุนของเรานั้นอยู่ในที่ที่ปลอดภัยและก็มีการกระจายความเสี่ยงที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาเทคนิคที่5นะครับให้เรา ลงทุนเฉพาะในสิ่งที่เราสามารถสูญเสียได้นะครับ invest only what you can afford to lose นะครับ ก็ในแง่ของการ ลงทุนเนี่ย มัน ก็ นักลงทุนเนี่ยถ้าจะลงทุนหมายถึงว่าในภาพรวมเลยนะครับในภาพรวมไม่ใช่เฉพาะในแง่ของในช่วงที่ตลาดมันอันตรายแบบนี้นะหมายถึงว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ย ถ้านักลงทุนจะลงทุนแต่สินทรัพย์ที่ไม่มีความเสี่ยงเลยเนี่ยหรือความเสี่ยงมันต่ำมากๆเนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์ในแง่ของผลตอบแทนของนักลงทุนเพราะฉะนั้นมันก็ เป็น กฎเกณฑ์ทั่วไปที่นักลงทุนควรจะมีการลงทุนในหุ้นมีการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงบ้างเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนอย่างเหมาะสมนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในการลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะในหุ้นนะครับ มันก็มีหลักการเช่นเดียวกันว่า นักลงทุนเนี่ยควรจะโฟกัสที่การลงทุนระยะยาวและถ้าจะลงทุนในหุ้นควรจะมองการลงทุนเป็นลักษณะอย่างน้อยมีระยะ5ปีมองระยะยาวเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้ถ้าในสภาวะที่ตลาดมันไม่ดีเนี่ยเราก็ ไม่ควรจะลงทุนก้อนใหญ่ๆของเราลงไปหรือยิ่งถ้าเป็นเงินร้อนหรือว่าเป็นเงินที่ มีความเสี่ยงก็ยิ่งไม่ควรจะลงทุนใหญ่ควรจะลงทุนในมุมที่ ในจำนวนที่เราพร้อมจะสูญเสียได้แล้วถ้าสถานการณ์มันดีหรือว่าเป็นสถานการณ์ที่เราพร้อมจะลงทุนต่อเนื่องในระยะยาวแล้วเรามั่นใจแล้วเราค่อย ลงทุนในส่วนที่ มากขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลงทุนแค่ในสัดส่วนที่น้อยก็พอนะครับ เทคนิคถัดมานะครับให้ใช้เป็นโอกาสในการหาการลงทุนที่ยอดเยี่ยมนะครับในช่วงตลาด ขาลงเนี่ยก็มันเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะเลือกลงทุนใน ตัวหุ้นที่ มีพื้นฐานดีแต่ ราคากลับมีการถูกขายลงมาเยอะหรือว่าหลุดแนวรับหรือว่ามีการ มีลักษณะของการ under value นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั่วไปสำหรับหุ้นที่อยู่ในตลาด bear market นะครับนักลงทุนประเภท VI นะครับยกตัวอย่างเช่นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับก็มองคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็มองตลาด ขาลงหรือว่าตลาดหมีเนี่ยเป็นโอกาสอันดีในการที่จะ เลือกซื้อหุ้นที่เป็นบริษัทที่ดีแล้วก็มี valuation ที่ถูกนะครับ คุณบัฟเฟตต์เองก็พยายามที่จะเลือก หุ้น ที่ชอบเอาไว้แต่ว่ารอเมื่อเวลาที่ตลาดปรับตัวลดลงก็เป็นโอกาสของเขาที่จะเข้ามาซื้อนะครับเทคนิคต่อไปก็ให้ซื้อหุ้นที่อยู่ใน อุตสาหกรรมที่เป็น defensive นะครับอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นนะครับในสถานการณ์ที่ตลาดหุ้นเป็นตลาดขาลงนะครับนักลงทุนสามารถปรับบุคลิกให้เป็น defensive มากขึ้นนะครับเป็นหุ้นที่ ไม่ได้มีความหวือหวาเป็นหุ้นที่ไม่ได้ผูกพันอยู่กับตลาดโลกหรือกับวัฏจักรเศรษฐกิจนะครับซึ่งถ้าในบ้านเราเนี่ยก็มีหุ้นหลายตัวที่ให้เราสามารถเลือกลงทุนได้ยกตัวอย่างเช่นในหุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคต่างๆนะครับก็นักลงทุนก็สามารถเลือกลงทุนได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วย protect การลงทุนของนักลงทุนได้เพราะว่า หุ้นที่เป็น defensive เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ มีความมั่นคงนะครับมีสัมปทานเป็นสิ่งที่ของที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็ มีรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับก็จะช่วยเป็นทางเลือกในการลงทุนให้กับนักลงทุนด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็สุดท้ายนะครับ เมื่อเราพูดถึงกลยุทธ์ต่างๆไปจนครบแล้วนะครับทั้ง หลีกเลี่ยงทั้งแกล้งตายทั้งหลีกเลี่ยงการลงทุนลงทุนให้ ในสัดส่วนที่พอเหมาะกระจายการลงทุนแล้วก็ลงทุนในหุ้นที่เป็น defensive ไปเรียบร้อยแล้วก็ทำตัวตั้งรับมาหมดแล้วนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเราอยากจะทำตัว aggressive หรืออยากจะดำเนินกลยุทธ์เชิงรุกบ้างนะครับก็ให้ทำอย่างสุดท้ายที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือให้เล่นขาลงไปเลยนะครับซึ่ง เครื่องมือในการเล่นขาลงก็ประกอบด้วยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำ SBL นะครับในการยืมหุ้นมา short sell นะครับหรือว่าเราจะใช้เครื่องมือในตลาด TFEX ก็ดีจะเป็นตัว Put Option ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัว Set 50 Index Future ก็ได้ในการเล่นขา short นะครับนอกจากนี้ในตลาดหุ้นเองก็มีตัว Derivative Warrant ที่เป็นเล่นขา put ให้นักลงทุนได้เล่น ขาลงด้วยเช่นกันและสุดท้ายในตัวหุ้นในพอร์ตของตัวนักลงทุนเองนะครับเมื่อเราเห็นตลาดเป็นขาลงแต่ว่าในระหว่างของขาลงเนี่ยมันมีการเด้งขึ้นมาก็อาจจะทำ short against port ได้เช่นเดียวกันขายหุ้นข้างบนตอนนี้มันเด้งลงมาหรือว่ามันลงมาข้างล่างก็มาซื้อกลับในราคาที่ต่ำลงนะครับก็แต่ว่าอย่างที่ได้เรียนนะครับการเล่นขาลงก็คือจะเป็นการเล่นในลักษณะที่เรามีความเป็น aggressive มี เป็นการดำเนินกลยุทธ์เชิงรุกซึ่งก็จะมีความเสี่ยงมากกว่า สิ่งที่ได้แนะนำไปในเบื้องต้นเพราะฉะนั้น วันนี้ ทบทวน 8 แนวคิดที่เราได้รับที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในการลงทุนในตลาดหุ้น Bear Market ตลาดหมีหรือว่าตลาดขาลงนะครับอย่างแรกก็คือให้เราเข้าใจอารมณ์ความกลัวของเราให้ดีนะครับอย่างที่2ก็คือให้เราใช้กลยุทธ์ DCA ในการเก็บสะสมหุ้นนะครับอย่างที่3ก็คือแกล้งตายไปเลยหยุดลงทุนไปก่อนเอาเงินไปฝากไว้ในกองทุนตลาดเงินนะครับหรือว่าให้เรา diversify กระจายความเสี่ยงนั่นเอง ถัดมาให้เราลงทุนในสัดส่วนที่เราจะ สูญเสียไปได้นะครับไม่เอาเงินร้อนไม่ลงทุนเยอะจนเกินไปนะครับหรือไปหาสินทรัพย์การลงทุนที่ มีมูลค่าที่ดีแบบ VI นะครับหรือลงทุนใน หุ้นที่เป็น defensive ที่เป็นอุตสาหกรรมที่เป็น defensive และสุดท้ายก็คือเล่น short ขาลงนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น8แนวคิด8กลยุทธ์ที่นักลงทุนสามารถเอาไปใช้ได้ในการ ประกอบการลงทุนในช่วงที่ตลาดหุ้นเป็น ตลาดขาลงหรือตลาดหมีนะครับก็เชื่อว่าทุกท่านน่าจะสามารถเอาไปปรับใช้แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ